ไปดูกันค่ะร้อยละ 67.1 ก็คือลดค่าครองชีพเช่นค่าไฟฟ้ารถไฟฟ้าราคาถูกลงร้อยละ 45.9 คือปราบปรามยาเสพติดร้อยละ 44.3 คือสร้างงานสร้างรายได้ ร้อยละ 40.2 สวัสดิการการรักษาฟรีทั่วไทยร้อยละ 39.8 สวัสดิการเด็กเล็กผู้สูงวัยและร้อยละ 37.5 คือขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ส่วนเรื่องของการปฏิรูปกองทัพการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดอยู่ในกลุ่มรั้งท้ายเลยค่ะ
ไปดูการบลัฟกันอีกเหมือนกันก็เบรกกันไปเบรกกันมานะคะนี่คุณพันศักดิ์ ปิญญรัตน์ต้องบอกว่าเป็นมือเศรษฐกิจสมัยยุครัฐบาลไทยรักไทยของคุณทักษิณเลยค่ะมีการโพสต์นะคะโพสต์เบรกเรื่องของสุราเสรีนะคะบอกว่าอย่าโม้เลยเพราะว่าสุราสังเวียนเนี่ยเพื่อไทยก็เคยทำมาก่อนเช่นกันเดี๋ยวไปดูโพสต์ของคุณพันศักดิ์ ปิญญรัตน์กันนะคะ มีการโพสต์ข้อความว่าผลงานรัฐบาลไทยรักไทยไม่ต้องอายไม่ต้องโม้นะหลานๆแล้วก็บอกว่าอยากจะทำต่อก็ว่าไปนะคะแล้วก็แชร์ Facebook สุพรรณบุรี Let's go เรื่องของสุราสังเวียนนะคะที่บอกว่าสุราสังเวียนเนี่ยคือเป็นสุรากลั่นเดิมบางนางบวชจากจังหวัดสุพรรณเป็นสุราขาวผลิตจากอ้อยคั้นสดทันทีหลังเก็บเกี่ยวไม่เติมกากน้ำตาลเพราะสุพรรณเป็นแหล่งปลูกอ้อยขนาดใหญ่แล้วก็บอกว่าในอดีตเนี่ยครอบครัวทองรอดเขาทำสาโทเพื่อบริโภคเองมาก่อนแต่พอมีกฎหมายควบคุมสุราการผลิตสุราขึ้นก็ได้หยุดต่อมามีการอนุญาตให้ผลิตในระดับสุราชุมชนก็เลยนำความรู้ออกมาผลิตในชื่อสังเวียนเป็นการประยุกต์ใช้ในการผลิตเหล้าขาวนี่เขาก็เล่าไปแบบนั้นทีนี้พอมีโพสต์เรื่องสุราสังเวียนนะคะการออกมาโพสต์สืบเนื่องจากว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอตอนหนึ่งมีการพูดเรื่องสุราสังเวียนจากจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเกิดเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียมีการจำหน่ายสุราสังเวียนเนี่ยหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วโดย Facebook ที่สนับสนุนก้าวไกลก็โพสต์ว่าด่วนตอนนี้เหล้าสังเวียนหมดโรงงานแล้วจ้าขณะที่แฟนเพจ Facebook OTOP ของดีบ้านฉันสุพรรณก็บอกว่ารู้ชัดรู้ลึกรู้จริงพ่อรู้ลึกทุกนโยบายที่เขียนมาแม้กระทั่งสุราก้าวหน้าที่พ่อจะพัฒนาสังเวียนสุราชุมชนของดีเมืองสุพรรณตามไปส่องไปสั่งกันมาลองก่อนก่อนจะตกเทรนด์นะคะแล้วก็เพจจ่าพิชิตดราม่าแอดดิกนี่เขาก็มีโพสต์บอกว่า ล่าสุดเนี่ยแฟนเพจ Facebook และ Twitter ประชาชนเบียร์บอกว่าตอนนี้โรงเหล้าสังเวียนน่ะวุ่นวายมากหลังจากนายพิธาพูดถึงเมื่อเช้าปรากฏว่าตกเย็นของหมดเลยนะคะคือตอนนี้กลายเป็นกระแสไปแต่ว่าคุณพันศักดิ์ก็ออกมาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นผลงานในรัฐบาลไทยรักไทยไม่ต้องโม้ทับนะหลานๆนี่เลยละค่ะ
แหม นะคะ
ตัวพ่อมาเองค่ะ
ใช่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือ สุราก้าวหน้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายนะคะของก้าวไกลแล้วก็มีอีกหลายนโยบายนะคะที่เขาเตรียมทำงานแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็มีคณะทำงานที่จะเปลี่ยนผ่านอะไรของเขากันใช่ไหมที่เขาคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมาดูโพลนี้หน่อยนะคะโพลเนี่ยเขามาจากกรุงเทพฯโพลก็จะพูดถึงเรื่องที่ประชาชนนะคะก็เฝ้ารอคอย
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีรัฐบาลใหม่นะคะ
อืม
สิ่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาต้องการและเขาอยากจะให้ทำเนี่ยอะไรบ้างนโยบายที่คนไทยคาดหวังหากได้รัฐบาลชุดใหม่กรุงเทพฯโพลมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะก็ไปสำรวจความคิดเห็นมา
เขาจะได้
จากตัวอย่างคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปทุกสาขาอาชีพนะคะช่วงสุ่มเมื่อวันที่ 26-30 พฤษภาคมพบว่าเรื่องที่ประชาชนอยากขอให้ว่าที่รัฐบาลชุดใหม่แก้มากที่สุด ร้อยละ 75.9 ก็คือเรื่องของปัญหาปากท้องค่าครองชีพค่าของแพง รองลงมาก็คือร้อยละ 57.2 ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ ร้อยละ 50.1 ปัญหายาเสพติดอาชญากรรมร้อยละ 40.1 ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ร้อยละ 34.4 ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันส่วนเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้น้อยมาก
ค่ะ
มีเพียงแค่ร้อยละ 2.3 เท่านั้นนะคะที่พูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหารัฐธรรมนูญแสดงว่า ถ้ามีการแก้ไขกฎหมายหรือมาตรา 112 เนี่ยก็ต้องน้อยตามไปด้วยถูกต้องไหมคะทีนี้นโยบายอะไรที่เฝ้ารอและคาดหวังจากรัฐบาลชุดใหม่
อืม
ไปดูกันค่ะร้อยละ 67.1 ก็คือลดค่าครองชีพเช่นค่ะไฟฟ้ารถไฟฟ้าราคาถูกลง ร้อยละ 45.9 คือปราบปรามยาเสพติดร้อยละ 44.3 คือสร้างงานสร้างรายได้ ร้อยละ 40.2 สวัสดิการการรักษาฟรีทั่วไทยร้อยละ 39.8 สวัสดิการเด็กเล็กผู้สูงวัยและร้อยละ 37.5 คือขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรีส่วนเรื่องของการปฏิรูปกองทัพการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดอยู่ในกลุ่มรั้งท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าร้อยละ 21.1 ร้อยละ 20.8 แล้วก็ร้อยละ 15.7 ตามลำดับแล้วพี่สังเกตดูนะ
อืม
ปฏิรูปกองทัพจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย คือแบบเป็นไฮไลท์เด็ดๆเลยอ่ะ
ของเขา
ของเขาเลยอ่ะ นโยบายแบบเด็ดๆอ่ะ
อืม
รั้งท้ายเลยเซฟพี่น้องประชาชนต้องการอะไร
เขาก็ต้องการอะไรที่ปากท้อง
เศรษฐกิจปากท้องความเป็นอยู่ค่ะ
ค่ะ
นะคะไปทำให้เรื่องมันถูกเรื่องก่อนว่าพี่น้องประชาชนเขาต้องการอะไร
อืม
นะคะ
เอาเรื่องสำคัญก่อน first priority นะคะ